สวัสดีค่ะ ก็มาถึงช่วงหน้าสุดท้ายแล้วนะคะ หน้าที่ 9 นะ ข้อ 15 16 นะคะ ก็เรามาดูกันนะ ขอเปิดแสงนิดนึง เริ่มข้อ 15 ก่อนนะคะ แต่ครูจะวงเล็บมวลอะตอมไว้ให้นะคะ ว่ามวลอะตอมของสารเนี่ย เหมือน มวลอะตอมของซิลเวอร์เท่ากับ 108 นะคะ มวลอะตอมของโบรมีนเท่ากับ 80 นะคะ อันนี้จะมีวงเล็บไว้ให้นะคะ แน่นอนทุกสนามสอบวงเล็บไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อนำสารประกอบโบรไมด์ของโลหะ A ใช่ไหมที่มีสูตรว่าอะไร ABr4 นั่นเอง 3.06 กรัมทำปฏิกิริยาใช่ไหมคำว่าทำปฏิกิริยาก็คือมีการบวกกันแน่นอนเนาะในสมการนะคะกับสารละลายซิลเวอร์ไนเตรตซิลเวอร์ก็คือ Ag ไนเตรตก็คือ NO3 นั่นเองนะคะที่มากเกินพอถูกไหมได้สารประกอบคำว่าได้ก็คือลูกศรไปข้างหน้าสารประกอบซิลเวอร์โบรไมด์ก็คือ AgBr นั่นเองนะคะเป็นของแข็ง 5 กรัมนะคะและสารคำว่าและก็คือบวกนั่นเองสารละลาย ANO3 นะคะ ทีนี้เขาบอกว่าจงอะไรจงคำนวณมวลอะตอมของโลหะ A ใช่ไหมคะก็คืออยากรู้ว่าไอ้โลหะ A เนี่ยมีมวลอะตอมเท่าไหร่เนาะอันดับแรกเรามาเขียนสมการกันก่อนนะคะก็คือเขาบอกว่า ABr4 ใช่ไหมเป็นของแข็งใช่ไหมคะทำปฏิกิริยาก็คือบวกกับ AgNO3 นะคะที่เป็นสารละลายก็คือ aqueous ได้เป็นสารประกอบซิลเวอร์โบรไมด์นะคะที่เป็นของแข็ง และสารประกอบ ANO3 ห้อย4นะคะที่เป็น aqueous สารละลายนั่นเองเนาะทีนี้ลองดูนะเลขดุลหรือยัง สมการดุลหรือยังยังไม่ดุลนะคะลองดูนะ Br ฝั่งสารผลิตภัณฑ์มี1ตัวแต่ฝั่งสารตั้งต้นมี4ตัวแสดงว่าใส่4ด้านหน้านะคะของ AgBr นะ Silver Bromide นะคะทีนี้ลองดูนะทำให้ Silver เนี่ยมีสารผลิตภัณฑ์มี4ตัวใช่ไหมแต่สารตั้งต้นเนี่ยจะมี Silver แค่1ตัวก็ใส่4ด้านหน้าเหมือนกันนะคะ ปรากฏว่าเราลองดูนะแต่ละตัวจะดุลสมการเรียบร้อยแล้ว ทีนี้มาดูนะคะว่า ในโจทย์เมื่อกี้ เขาบอกว่าไอตัว AgBr4 เนี่ยมี 3.06 กรัมใช่ไหม เขียนไว้ก่อนนะคะระบุไว้ก่อนนะคะทีนี้ ทำปฏิกิริยากับซิลเวอร์ไนเตรตที่มากเกินพอตัวซิลเวอร์ไนเตรตเนี่ยมากเกินพอนะคะแสดงว่าคำว่ามากเกินพอก็คือมันมีการเหลือนั่นเองใช่ไหม มันมีการเหลือนั่นเองมันไม่ใช่สารกำหนดปริมาณแสดงว่าตัวที่เป็นสารกำหนดปริมาณก็คือ AgBr4 นะคะเป็นตัวที่หมดนั่นเองนะ ตัวหมดก็คือเป็นสารกำหนดปริมาณ ทีนี้ถัดมานะคะ ในโจทย์ก็ให้ค่ามาอีกว่า ซิลเวอร์โบรไมด์เป็นของแข็ง 5 กรัมใช่ไหมระบุตั้งไว้แล้วกันนะคะ ว่าตัวนี้ 5 กรัม เนาะ มาดูกันนะคะ โจทย์ถามว่าคำนวณมวลอะตอมของโลหะ A เราลองดูนะ โลหะ A เนี่ยมีอยู่ในไหน มีอยู่ใน ABr4 ถูกไหม เราจะให้ตัว ABr4 เนี่ย ABr4 ตัวเนี้ยเป็นตัวที่โจทย์ถามนะคะ ก็คือเพื่อนำไปหาค่า MW มวลอะตอมของ A ได้นะคะ ตัวเนี้ยจะให้เป็นตัวที่โจทย์ถาม ใช่ไหม ถัดมาตัวที่โจทย์บอกลองดูนะ โจทย์บอกค่ามา มันมีอยู่1ตัวในสมการก็คือ ซิลเวอร์โบรไมด์ ตัวเนี้ยครูจะให้เป็นตัวที่โจทย์บอกนะคะ ครูจะเขียนคำว่าบอกไว้ เราก็จะใช้สูตรโมลถาม โมลถามก็คือ โมลของครูเขียนแทนมาเลยนะคะ โมลถามก็คือโมลของ ABr4 ส่วนด้วยโมลบอกก็คือโมลของซิลเวอร์โบรไมด์เท่ากับอัตราส่วนลองดูนะ อัตราส่วนก็คือเลขที่อยู่ด้านหน้า ตัว ABr เนี่ย เลขอะไรเอ่ย ถ้าไม่มีใช่ไหมไม่มีการเขียนแสดงว่าตรงนี้เป็น1นะคะ แต่ซิลเวอร์โบรไมด์คือเป็น4 แสดงว่าเท่ากับอัตราส่วน1ส่วน4นั่นเองนะคะทีนี้ครูขอย้ายข้างตัวโมลของ AgBr ไปอีกภาคหนึ่งนะ โมลของ ABr 4 เท่ากับ1ส่วน4คูณกับโมลของ AgBr นะคะ ทีนี้เขาต้องการทราบมวลอะตอมใช่ไหม ลองดูนะ ABr 4 เนี่ยเขาให้ค่าอะไรมาในโจทย์ ให้กรัมมาใช่ไหม เราสามารถแตกตัวโมลให้เป็นกรัมได้โดยใช้โมลเท่ากับ G ส่วน MW เท่ากับ1ส่วน 4 คูณอยู่กับ ซิลเวอร์โบรไมด์ เขาก็ให้กรัมมาถูกไหม เราก็จะแตกตัวโมลให้เป็น G ส่วน MW นะคะ ตัวเนี้ย ABr เนี่ย มี ABr4 เนี่ย เราสามารถหาค่า MW ได้ไหม ก็แทนได้นะคะ MW เท่ากับ A เราไม่รู้เราก็แทนเป็น A ไว้ก่อน บวกกับ Br โบรมีน โบรมีนก็คือ 80 ใช่ไหม 80 คูณ 4 ได้เท่าไหร่ 320 นะคะMW ได้แล้ว อีกตัวหนึ่ง Silver Bromide MW เท่าไหร่ Silver เมื่อกี้ที่ครูบอกไปก็คือค่าเท่าไหร่นี่ 108 บวกกับโบรมีน 80 ก็คือจะได้ 188 นะคะ โอเค เดี๋ยวค่าพวกนี้ก็เอามาแทนได้เลยนะคะ ทีนี้กรัมของ ABr4 เรารู้แล้ว 3.06 ส่วนด้วย MW ก็คือ A บวกกับ 320 นะคะ เท่ากับ 1 ส่วน C คูณอยู่กับ G G ของ ABr ก็คือ 5 นั่นเอง ส่วนด้วย MW คือ 188 นะคะ ทีนี้เราต้องหาค่า A ใช่ไหม โจทย์ถามมวลอะตอมของ A นะคะ ทีนี้ให้เรานะ เอาตัวด้านล่างเนี่ยคูณกันให้หมดก่อน 5 คูณกับ 1 ก่อนนะคะ ได้เท่าไหร่ 3.06 ส่วนด้วย A บวก 320 เท่ากับ 5 คูณ 1 ได้ 5 4 คูณ 188 ได้เท่าไหร่ 752 นะคะ ทีนี้คูณแบบทะแยงนะคะ 752 ไปคูณ 3.06 แล้วก็ 5 เนี่ยไปคูณกับ A บวกกับ 320 นะคะ จะได้ 3.06 คูณอยู่กับ 752 เท่ากับ 5 คูณอยู่กับ A บวกกับ 320 ถูกไหม ทีนี้ 5 เนี่ยจะคูณกระจายเข้าไปด้านในนะคะ ก็ 3.06 คูณ 752 ก็จะได้ 2301.12 นะคะ เท่ากับ 5A บวกอยู่กับ 1,600 ทีนี้ A เดียวนะคะ เท่ากับ 2,301.12 ลบกับ 1,600 หาร 5 ค่า A เท่ากับเท่าไหร่ 140.22 นั่นเองนะคะ นี่คือคำตอบเนาะว่ามวลอะตอมของโลหะ A เท่ากับ 140.22 นะคะ ถัดมานะคะ ถัดมาข้อ 16 เลยนะคะ ต่อเลยนะ คลิปนี้ยาวๆนะ ข้อ 16 สารประกอบคลอไรด์ของโลหะ M ใช่ไหม ก็คือตัวเนี้ย ไอตัวที่เขาให้มาเนี่ย โมเลกุลตัวเนี้ย MClN เนี่ยทำปฏิกิริยากับกรดซัลฟิวริกได้ดังสมการด้านล่างนี้นะคะ ถ้าเขาบอกว่า บอกนะว่าถ้าใช้สารประกอบคลอไรด์ของโลหะ M เนี่ย 3.48 กรัม ก็คือเขาบอกมาแล้วว่าค่า 3.48 เนี่ยคือของ MClN นะ 3.48 กรัม ทำปฏิกิริยากับสารกรดซัลฟิวริกที่มากเกินพอ แสดงว่ากรดซัลฟิวริกตัวเนี้ยมากเกินพอ มากเกินพอก็คือเป็นตัวที่เหลือใช่ไหม ไม่ใช่สารกำหนดปริมาณแน่นอนนะคะ ตัดทิ้งเลย แต่ว่า MClN เนี่ยเป็นสารกำหนดปริมาณ จะได้แก๊สไฮโดรเจนคลอไรด์เกิดขึ้นนะคะ ตัวนี้ HCl นะคะ มวลเท่าไหร่ 2.95 กรัมนะคะ ระบุไว้ก่อนนะ เอามาระบุไว้ที่ตัวสมการก่อนนะคะ เมื่อกำหนดให้ M เนี่ยคือโลหะที่มีมวลอะตอมเท่าไหร่ 30.4 นะคะ จงหาค่า N นะว่าได้เท่าไหร่ในสมการนี้นะคะ ทีนี้เหมือนเดิมนะคะ โมลถามส่วนด้วยโมลบอก โมลถามเขาถามหา N ใช่ไหม ลองดูซิ N อยู่ไหน นี่ไงครูแอ๊ะ MClN นี่มี M N อยู่ ถูกไหม มี N อยู่นะคะ ตัวนี้ครูจะให้เป็นตัวที่โจทย์ถาม โจทย์บอกอะไรอีก โจทย์บอกค่า HCl มานะ ตัวนี้ครูจะให้เป็นตัวที่โจทย์บอก แสดงว่าตั้งเลยนะคะ หาค่า n นะ โมลถามโมลของ MClN ส่วนด้วยโมลบอก ก็คือโมลของ HCl นะคะ ตัวเนี้ย HCl เนาะ n ไม่เกี่ยวนะคะ n เนี่ยมันคูณอยู่กับ 2 นะ n คูณอยู่กับ 2 นะคะ เท่ากับเท่าไหร่ เลข สัมประสิทธิ์ด้านหน้าของ MCLN คือเลข 2 นะคะ ก็ใส่ 2 ไว้ก่อน ส่วนด้วย เท่าไหร่ เลขของ HCl ก็คือ 2 ไหม 2 อย่างเดียว 2 อย่างเดียวผิดนะ เห็นไหม 2n 2 มันคูณอยู่กับ n ก็ใส่ไปที่ 2n อย่างเนี้ย 2 ตัด 2 ได้ไหมเอ่ย ตัดได้ 2 ตัด 2 1 1 นะคะ ก็จะได้ 1 ส่วน n ถูกไหมครูขอย้ายไอตัวโมล ของ HCl ไปไว้อีกฟากหนึ่งนะคะ ก็จะได้ 1 ส่วน n คูณอยู่กับโมลของ HCl นะคะ ทีนี้ลองดูนะคะว่า ตัว MCLN เนี่ยเรารู้ค่ากรัมใช่ไหม เราสามารถแตกโมลให้เป็น G ส่วน MW ได้ เท่ากับ เหมือนกันนะคะ ตัวโมล HCl เราก็รู้ค่ากรัม เราสามารถแตกให้เป็น G ส่วน MW ได้เนาะ อ่ะ ทีนี้ G ของ MCLN เรารู้อยู่แล้ว 3.48 ส่วนด้วย MW MW นะคะ อย่างที่บอกว่า M เนี่ยมวลอะตอมคือ 30.4 ใช่ไหม เราก็สามารถหาค่า MW ได้ ครูขอเขียนด้านบนนะ MW เท่ากับ 30.4 บวกกับ Cl Cl คือ 35.5 คูณอยู่กับ N ใช่ไหม จะได้ 35.5 คูณ N นั่นเอง นี่คือค่า MW ทีนี้ค่า MW ของอีกตัวหนึ่ง HCl นะ ก็คือ ไฮโดรเจนคือ 1 บวกกับ Cl 35.5 ได้เท่ากับ 36.5 ถูกไหมคะMW ครูขอเลื่อนไปไว้ด้านบนนะ เพื่อไม่ให้กันพื้นที่นะคะ ได้ด้านบนเนาะ ทีนี้นะคะ ก็ MW เราได้มาแล้วใช่ไหม เราก็แทนค่าได้เลยนะคะ MW ของ MCLN เนี่ยก็คือ 30.04 บวกกับ 35.5 N 30.4 ขออภัยนะคะ เขียนเลยนะ 30.4 บวกกับ 35.5 N เท่ากับ 1 ส่วน N คูณอยู่กับ G ก็คือของ HCl คือ 2.95 MW คือ 36.5 นะคะ ทีนี้เราก็มาหาค่า N ถูกไหม โอเค หลังจากนี้จะเป็นทางคณิตศาสตร์แล้วแหละเนาะ 1 คูณอยู่กับ 2.95 ก็จะได้ตัวเดิมนะคะ 2.95 นั่นเอง ครูขอลากก่อนนะ ใช้ทางคณิตนะคะ บวก 35.5 n นะคะ 1 คูณ 2.95 ได้ 2.95 n คูณอยู่กับ 36.5 ก็จะได้ 36.5 n ถูกไหม ทีนี้ แบ่งครึ่งก่อน หาค่า n เราจะใช้การคูณแบบทะแยง 3.48 คูณอยู่กับ 36.5 คูณ 36.5 n เท่ากับ ตัวนี้ 2.95 คูณอยู่กับ 30.0 30.4 เดี๋ยวขอเลื่อนอีกนิดนึงนะคะ เขียน จะได้เขียนง่ายขึ้นเนาะ 2.95 คูณอยู่กับ 30.4 บวกกับ 35.5 n นะคะ ทีนี้ตัวนี้ 2.95 ต้องคูณกระจายไปด้านในนะคะ เอาตัวนี้ก่อน 30.48 คูณอยู่กับ 36.5 n ได้เท่ากับเท่าไหร่ ลองคำนวณดูนะ ได้เท่ากับ 127.02 n 2.95 คูณอยู่กับ 30.0 30.4 ได้เท่ากับ 89.68 บวกกับ 2.95 คูณกับ 35.5 ได้เป็น 104.73 n นะคะ ทีนี้หาค่า n นะตัวนี้ 104.73 เนี่ยมี n เหมือนกัน ตัวนี้ก็มี n ใช่ไหม ตัว n เหมือนกันก็เอามาลบกันได้นะคะ 1.04 ย้ายไปอีกฟากหนึ่งจากเครื่องหมายบวกกลายเป็นลบเนาะ ก็จะได้ 127.02 n ลบกับ 104.73 n นะคะ เท่ากับ 89.68 n ลบกันก่อนว่าได้เท่าไหร่ 22.29 n ถูกไหม เท่ากับ 89.68 n เท่ากับ 89.68 หารด้วย 22.29 n เดียวเท่ากับประมาณ 4 นั่นเองนะคะ ค่าได้ประมาณ 4 นะ ดังนั้นในสมการเคมีของปฏิกิริยานี้มีค่า n เท่ากับ ค่า n ในสมการเคมีเท่ากับ 4 นะ ประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบเนาะ ก็เริ่มเข้าสู่ช่วงปลายภาคกันแล้วนะคะ ทุกโรงเรียนเลยนะคะ ใครที่เข้ามาเนี่ย ขอให้โชคดีในการสอบนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ